ก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรรสัมปันโนสุกตโตรกวิทูอนุตรโรปุริสธรรมะสารติสตาเทวนุสานังพุโทโธภควาติสิบธรรมานุสติสวาขาโตภควาตาธมโมสันทิตโกกาลิโก,ก,โกเอหิปัสสิโกโอปะยโกปจ,จตังวทิจพูวิญญูหิตสิบเอด็ดสังขานุสติ สุปฏิปโนพระคัมภ so ีโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนพระคัมภีโตสาวกสังโฆยายะปฏิปโนพระคัมภีโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนพระคัมภีโตสาวกสังโฆญาทิทางจตาริปุริสะอุทานิอัฏฐาปุริสะปุคราเอสาะพระคัมภีโตสาวกสังโฆอาหเนโยปางหเนโยทักเนโยอัญชรีกลางนโยอนุตรังบุญยเสษตังโลกัสตี สักกตวาสักกตวาพุทธัตังโอสถทางอุตมังวรังอิตังเทวมนุสานังพุทธะเตเชนะโสธินาสันนสันตุปัทวาสเพทุกขาอุปสเมนตุเตสักกตวาธรรมัตังโอสถทางอุตมังวรังปริธาหูปสมนังธรรมะเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพพยาูุปเ พยาวุปัะสะเมนตุเตสักกตวาสังฆะตนังโอสัง,สงอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินาลสันตุปัทวาสเพโรคาวุปัะสะเมนตุเต สิบสามพระคาถาชินนบัญชรชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวาวังสวาหนังจตุสจาสพังรสังเยปีงสุนราสภาตันหนังคาลาทยพุทธ,ธาทวีสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังมัตเกเกเตมนุสราศีเสปฏิติโตไมหังพุโทโธธรรมโมเทวิโรจเนสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสกุนากโรหัตเยเมอรุธโธจารสาบิปโตจัทสินเน โกนธันโยปิธิพาคัสมิงโมกคลาโนจาวามเกทักนีเนสวเนีไมหังอาสุงอานันทราหุรากัสโปจะมหานาโมอุภาสุวามโสโสเกเกสโตปิธิพาคัสมิงสุริยวะปังกาโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุยปุงคาโว กุมาระกัสโปเโรมหาสิจิจตวาสโปลโสมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณาตโรปุน,นงองพิมาโรจะอุปารีนันทศีวรีเทราปัญจอิเมชาตาราเตติรากามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาราชาเอตาสีติมหาเถราชินวันโตชินโนรสา ชรันตาศีรเตชีนะอังขมังเคสุสันธิตารัตนังปรุรโตอาสิทักเนเมตสุตตกังทศชักขังปัญชโตอาสิวามีอังคุริมาระกังคันธโมระปริตตันจะอาธานาพิยสุตตกังอากาเสชะตนังอาสิเสสาปาการะสันธิตา ชินานานาวสังยุตตาสตปการรังกตาวาตาปิตตาที่สัญชาตาพาหิรชนตุปทวาอเศสาวิทยังยันตุอนันตชินตะเฉชาวสตุโมสกินเจนะสทาสัมพุทธปัญเชรชินะปัญชระมัจชหิวิหารันตังมหิตเรสทาสทาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมัมโตสุพุโตสุรัคโขชินานุพาเวนะสิปุปโธทธรรมานุพาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุพาเวนะชิตันตรายโยสัทธรม,มานุพาวะปริโตจารามิชินปัญชเรติสิบสี่ บทสวดพระหงมหากาพระหงสหสมะพินิมิตสาวุธันตังครเรเมครลังอุทิศโครเสนมารังภานาธิธรรมวิชนาชิตวามุนินโทตันเตสาพระเตเชมังครานิมาราติเรกัมมะณฑ์พิจิตรศัต์พรันติงโครัมปนาราวกัมมะคมัตยักขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาพระเตเชมังครานินาราสกิริงขะชาวังอติอันทูตัง ทาวศิจักกรมมะสนีวัสุทารุนันตังเมตัมุ้เสกอวิชนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาพระเ,เชมังคารานิกิตคัตกมะติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะนะถังคุริมาระวันตังอิทีพิสังขตะมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาพุระเชมังคารานิ กัตาวานะกัตทมุทรังหรือว่าขัพพินยาจินจายะทุเทวะจนังชนะกายามัชเชสันเตนะสูวิสนาชิตวามุนินโธสันเิยุศาพระเตชัยมังคารานี้สัจจังวิหายะมติสัจกวาทเกตุงว่าทาพิโรปั ปิตมามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปรชริโตชิตจวามุนินโทตันเตยสาพระเตเชมังคารานินันโทปนันทภูชคังวิพุทธังมหิตธิถิงปุตเตณเถระผู้ชัเคนะธมาปยันโตอิทูปเทศวิทินาชิตจวามุนินโทตันเตยาพุตเตชมังคารานิทุกขาหะทิฏฐิผู้ชัเคนะสุทธัสหัสังพรม,มังวิสุทธิชุติ สุตติมิสากาพิธานังยานาคเทนวิินาคิตวามุนินโทสันเตยสาพระเตเชมังครานิเอตาปิพุทธชยมังคระอัตกคาถายโยจโนทินาทิเน,นสรารเตมรันทีคิตวานะเนกาวิธานิจุปตวานิโมขังสุขังอธิเสมยยนโรสปัญโยมหาการูนิโคนาโถ มหาการุณิกนาโถพิตายะสัพปานีนังปุเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาอเชนะโหตุเตเชมังครังชยันตโตโพธิามูเรสกยานังนันทยัโนเอวังตะว,วังวิชโยโหหิชยะสุชยะมังคเรอปราชิตปตรังเกศีเสวิปุคะเร อภิเษกสัมภพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติสุนักขัตตังสุมังคลังสุภภาตังสุขตังสุขโนสุภุโตจะสยิยฉังพรทมจารสุปัทขินางกายะกัมมังวาจากัมมังปัทขินางปัทขินางลโมกัมมังปนิชเตปทัทขินาปัทขินานิกัตะวานะระพันตเสปัทขิเน ขวัตุสัพพังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสตาสุถีพรตุเตขวัตุสัพพังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพธามานุภาเวนะสติสุถีสตาสุถีพรตุเตขวัตุสัพพังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสตาสุถีพรตุเต สิบห้าปติทานคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนะพวันตุปูชิตาโสถิงกรรณเตหะวิหารมันทะเรเทราจะมัชชานวะกาจะพิโวสาราวิจา คาณปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปานาภูตาสุขิตาเาวันตุเตชราผู้ชาเยปิจะอันทัสัมภวาสังเสธาชาตาอัทโวจะอัทโวปปปาติกานิยานิจังธรรมะวรังปทินจะเต สเปปิทุกษสะกรรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรมโมธรรมะธราปจะอุป,ปุราสังคโคโหตุสมะโคอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันรักขตุสัมสตทธโมส,สเพปิธรรมจาริโนวุตถิงสัมปา อุเนยะมะธรรมเมอริยปะเวทเตปะสันนาหุนตุสเพปินานิโนพุทธสาสเสนสัมมาทาลังปวชันโตวปวชันโตกาเรเทโวปวสต,ตุพุทธิพาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทินิงมาตาปิตาจะอิจจะ ราชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเอวังธรรมเมณราชาโนปัจชังรักขันตุสพัพพทาสิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโรกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอมเหหิสัมภะัง n ปุญญสัมปทังสัเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิยาทานาังทัทันตุสัทายะสีรังและขันตุสัมพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสมังฆะคาถาโหตุสพังสมังฆลรังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสุธีโหนตุนิรันตรังโหตุสพังสมังฆลรังรักขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนสุธีโหนตุนิรันตรังโหตุสพังสมังฆะรังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังคานุภาเวนสุธีโหนตุนิรันตรัง สเพพุทธาพระปัตตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะระขังพันธามิสปะโสสเพพุทธาพระปัตตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะระขังพันธามิสปะโสสเพพุทธาพระปัตตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะระขังพันธามิสปะโสสเพพุทธาพระปัตตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนะระขังพันธามิสปะโส สัพเพุทธาพระปัตาปัเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสปะโสสัพเพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสปะโสสัพเพพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิ สัพพโสสเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพระปัตตาป,ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริบและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทียบเทวเททั้งหลายโปรด อนุโมทนาในการสวดสัตยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้ข้าพเจ้าและว,วัตถุมงคลพระพิธาย,ยอดสถีเรียนยอดเสถีเรียนไห้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธิุประการเพลินสาธุ